นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 194 ผสานกระดูกวิญญาณและปฏิกิริยาต่อต้าน ระยะห่างจากสวนสาธารณะหยูหูนั้นก็ไม่ถือว่าไกลจากโรงพยาบาลมากนัก บวกกับอุปสรรคระหว่างทางก็แทบจะถูกมังกรกระดูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองไปหมดแล้ว ดังนั้นไม่นานฮวางซางก็กลับมาถึงจุดที่แยกกับตัวลั่วและพรรคพวกไปก่อนหน้านี้ แล้วก็พบกับตัวลั่วและคนอื่นที่กำลังรอคอยฮวางซางกลับมาอยู่ มีคลื่นโหมกระหน่ำเมื่อสักครู่ นายกำจัดเจ้านั่นได้แล้วใช่ไหม เมื่อเห็นฮวางซางกลับมาโดยไม่มีร่องรอยความเสียหาย ตัวลั่วก็อึ้งงันไป จากนั้นก็แสดงสีหน้ายากที่จะเชื่อออกมา อีกอย่าง ถ้าฉันสัมผัสได้ไม่ผิด นายก็มีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นด้วย หลังจากที่ตัวลั่วผ่านการบำเพ็ญวิชาคาถาทองคำเก้าชีวิตมา ก็ทำให้ความสามารถในการสัมผัสรับรู้ของเขาแปรเปลี่ยนเป็นไวต่อความรู้สึกมากขึ้น ในเวลานี้ เขาจึงได้รู้สึกถึงพลังชีวิตภายในร่างกายของฮวางซาง ที่ทั้งรุนแรงและมหาศาลราวกับภูเขาไฟที่กำลังปะทุยังไงอย่างนั้น ความรู้สึกนี้แตกต่างมากกว่าเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ครั้งนี้เจ้าแมลงสาบนี่ ไม่เพียงแต่จะสามารถกำจัดมังกรกระดูกตัวนี้ได้แล้วเท่านั้น อีกทั้งพัฒนาแปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นด้วย ครั้งนี้เพราะในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่ มีการเข้าสู่วาระ เนื่องจากมีคนภายนอกอยู่ด้วย ดังนั้นฮวางซางจึงไม่นำเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้พูดออกมา เพียงแต่เดินไปด้านข้างของตัวลัว แล้วเริ่มสำรวจอาการบาดเจ็บของตัวลัว ก่อนที่ฮวางซางจะรักษาบาดแผลด้วยพลังชีวิต ภายใต้อิทธิฤทธิ์ของความสามารถในการรักษาบาดแผลของตัวลัว บาดแผลทั่วทั้งร่างกายของตัวลัวก็ฟื้นคืนกลับมาเหมือนตอนแรก ส่วนบาดแผลที่เกิดจากแขนที่ขาดก็สมานกันเรียบร้อย เพียงแต่ว่า แขนขวาที่ขาดไปท่อนนั้นกลับไม่สามารถเกิดงอกขึ้นมาใหม่ได้ เมื่อเห็นแขนที่ขาดท่อนนั้นของตัวลัวฮวางซางก็เคร่งขรึมขึ้นมาในทันใด เฮ้ยไม่เป็นไร ก็แค่แขนขาดเท่านั้นน้องชายไม่ได้ขาดไปสักหน่อย ยังสามารถมีชีวิตต่อ เมื่อเห็นฮวางซางเคร่งเครียดไป ตัวลัวก็หัวเราะออกมา เฮ้ย ฉันจะเล่าเรื่องตลกให้นายฟัง เมื่อตอนฉันเป็นเด็ก ฉันน่ะมักจะอิจฉาเอี้ยก้วยในนิยายเรื่องจอมยุทธเทพอินทรีมากเลยนะ แล้วก็ในอนาคต ฉันเนี่ยอยากเป็นแบบเอี้ยก้วย เพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเทพอินทรีแล้ว <laughs> มีแต่ไอ้ด้วนแทน ยังไง เป็นไปอย่างที่ฝันสักครึ่งนึงก็ยังดี <sighs> วางใจเถอะ ฉันจะรักษาแขนนี้ของนายให้หายดี เมื่อเห็นท่าทางสบายๆของตัวลัวฮวางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็ถามระบบในใจว่า ระบบ มือของตัวลัวไม่มีทางรักษาแล้วจริงๆหรอ
ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยง โฮสยังจำเรื่องกระดูกวิเศษนั้นได้หรือไม่ พลังของตระกูลผู้วิเศษ ที่แฝงอยู่ในกระดูกวิเศษ มีพลังชีวิตที่ทรงอานุภาพอยู่ เพียงแต่ว่าการจะต่อกระดูกวิเศษให้แก่แขนที่ขาดของตัวลั่วนั้น เขาจะต้องมีความสอดคล้องซึ่งกันและกันกับกระดูกวิเศษนี้ กระดูกวิเศษนี้จะหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของเขา ถึงตอนนั้น การเกิดใหม่ของแขนที่ขาดไปแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หรือถ้าไม่สำเร็จ ก็ยังสามารถทำให้ศักยภาพของเขาเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นได้ เพียงแต่ว่า
เพียงแต่ว่าอะไร เมื่อได้ยินคำพูดของระบบฮวางซางก็ขมวดคิ้วขึ้นมาเล็กน้อย
เพียงแต่ ถึงแม้ว่าตัวลัวจะมีความสัมพันธ์กับกระดูกวิเศษนั้นก็ตาม แต่การจะหล่อหลอมกระดูกวิเศษ ย่อมปฏิเสธผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ได้ หากเปลี่ยนเป็นคนธรรมดาละก็ ผลลัพธ์ที่แปลกประหลาดนี้ ย่อมเป็นอันตรายอย่างมาก คาดการไม่ได้เลยทีเดียว แต่ตอนนี้ยังมีพลังชีวิตของ host อยู่ด้วย ตัวลั่วก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่อย่างใด ความตายถึงหลีกเลี่ยงได้ แต่การตกนรกทั้งเป็น ก็ยากที่จะเลี่ยงได้นะ ในระหว่างการผสานจะทำให้เจ็บปวดมากทีเดียว
เจ็บปวดมาก
ใช่ เจ็บปวดมาก
ถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตไหม
มีพลังแห่งชีวิตของ host อยู่ ไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เมื่อได้ยินคำพูดของระบบ ฮวางซางก็มองไปทางตัวลั่วด้วยรอยยิ้มทันที เมื่อนึกถึงความเจ็บปวดเล็กน้อยเหมือนที่ระบบเคยบอกฮวางซางไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม ที่ทำให้พวกเขายอมตายดีกว่ามีชีวิต ครั้งนี้ ระบบถึงกับบอกว่าเจ็บปวดมาก ไม่ต้องคิดก็พอจะเดาออก <laughs> ขอแค่ไม่ตายก็พอแล้ว นายคิดจะทำอะไรอีก เมื่อเห็นรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของฮวางซางอย่างฉับพลัน ตัวลัวก็เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยขึ้นมาในทันที จากนั้นก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเป็นคนพิการคนหนึ่งแล้วนะ ถ้านายคิดจะทำอะไรฉันแล้วก็ ฉันจะฟ้องร้องสมาคมคนพิการแน่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ ทำไมฉันต้องทำร้ายนายด้วย ฉันจะช่วยนายต่างหาก เมื่อเห็นท่าทางตื่นตกใจและสงสัยของตัวลัวฮวางซางก็เผยรอยยิ้มที่ดูเมตตาและอ่อนโยนออกมา แขนขวาของนายได้รับบาดเจ็บ ศักยภาพก็เสียหาย ตอนนี้ฉันมีวิธีทำให้นายฟื้นคืนศักยภาพได้แล้ว และยังพัฒนาแปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วย อีกทั้ง ยังมีโอกาสทำให้แขนที่ขาดของนายเกิดขึ้นมาใหม่ได้ด้วย โอกาสนี้นายไม่ควรพลาดนะ ว่าไหม จริงเหรอ การพบเจอกับความทุกข์ยากแสนเข็ญมาตั้งแต่ตอนเด็กๆทำให้ตัวลั่วมีความปรารถนาที่จะทำให้พลังนั้นแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้น เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ในตาของเขาก็ปรากฏแววตาแห่งความหวังอย่างรุนแรง จนกระทั่งร่างกายก็เริ่มสั่นเทาเล็กน้อย แน่นอน ควางซางออกแรงพยักหน้า อีกอย่างมันไม่อันตรายด้วย เพียงแค่ เจ็บนิดเดียวเท่านั้น ฮะ เจ็บนิดเดียวอีกแล้วเหรอ เมื่อนึกถึงความทุกข์ทรมานในตอนที่ผสานวิญญาณไปก่อนหน้านั้น ตัวลัวก็เหมือนกับโดนน้ำเย็นราดหน้า ใบหน้าซีดเซียวไปในทันที ไม่ไม่ไม่ ครั้งนี้แตกต่าง ควางซางส่ายหน้า หลังจากนั้นก็แสดงสีหน้าจริงจัง ในขณะที่ใบหน้าของตัวลั่วแปรเปลี่ยนเป็นดีขึ้น ครั้งนี้น่าจะเจ็บกว่าครั้งที่แล้วมาก ฮะ เจ็บกว่าครั้งที่แล้ว ความเจ็บปวดในครั้งนั้นทำให้ตัวลั่วแทบจะไม่อยากนึกถึง แต่ควางซางกลับดันมาพูดว่าเจ็บกว่าครั้งที่แล้ว ในเวลานี้ ถึงแม้ว่าตัวลั่วที่มีความปรารถนาที่อยากจะฟื้นคืนศักยภาพของตัวเอง แต่ก็อดที่จะลังเลต่อความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงไม่ได้ แต่ทว่าในตอนนั้นเอง ความเจ็บปวดก็แผ่ออกมาจากหัวของเขา ทำให้หัวของเขาเจ็บปวดจนถึงกับสลบไป เฮ้ย บัดซบเอ้ย เจ็บนิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ จะมามัวลังเลอะไรอีก ฉันชักอยากเห็นใจจะขาดแล้วเนี่ย หลังจากที่ตัวลั่วสลบแล้วฮากาโฮะก็เบะปากขึ้นมาก่อนพูดขึ้นว่า น้องชายคนนี้ ลงมือเหอะ เพียงแต่อย่าให้ตายก็แล้วกัน จะทำอะไรก็รีบๆทำเหอะ ถึงแม้ว่าฮากาโฮะจะดูเหมือนอวดดีและหยิ่งยโสก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้วนิสัยของเขาเป็นคนตรงๆเท่านั้น หลังจากที่ผ่านสงครามมาด้วยกัน อีกทั้งยังถูกควางซางช่วยชีวิตไว้อีก เขาก็แปรเปลี่ยนเป็นสนิทคุ้นเคยขึ้นมาในชั่วพริบตาเดียว เฮ้ย ขอบใจที่ช่วย เมื่อเห็นฮากาโฮะทำให้ตัวลั่วสลบไป ควางซางก็กระตุกยิ้มมุมปาก จากนั้นก็คุกเข่าลง แล้วหยิบกระดูกที่หักชิ้นนั้นขึ้นมา สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ หลังจากที่กระดูกที่หักชิ้นนั้นเข้าใกล้ตัวลัว บนกระดูกที่หักนั่นก็ปรากฏแสงสว่างเรืองรองขึ้นมาอย่างฉับพลัน และในเวลาเดียวกัน ตัวลัวก็แทบจะได้รับการกระตุ้นจากพลังบางอย่าง หายใจถี่ขึ้น หนังตากระตุก แสดงให้เห็นถึงอาการตื่นตัว ดูท่าจะไม่ผิดจากที่ระบบว่าไว้ เจ้านี่มีความสัมพันธ์กับตัวลั่วจริงๆ เมื่อเห็นปฏิกิริยาที่แปลกประหลาดระหว่างกระดูกวิเศษกับร่างกายของตัวลั่ว ในตาของฮวางซางก็ฉายแววเด็ดเดี่ยวขึ้นมาทันที จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ทำตามคำสั่งของระบบภายในห้วงนึกคิด จากนั้นก็นำกระดูกหักเข้าไปใกล้แขนที่หักของตัวลั่วอย่างช้าๆ ต่อจากนั้น เรื่องที่น่าตื่นตกใจก็เกิดขึ้น หลังจากที่เข้าใกล้กระดูกท่อนนั้น เลือดเนื้อที่สมานกันแล้วบนแขนข้างที่ขาดของตัวลั่วก็ปริออก แม้กระทั่งบาดแผลรอบนอกก็เริ่มยืดยาวออกมา คล้ายกับตุ่มเล็กๆ ซึ่งตุ่มเล็กๆเหล่านี้ดูเหมือนกับจะมีพลังชีวิตเป็นของตัวเองยังไงอย่างนั้น มันถึงได้ยืดออกอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็พัวพันกระดูกที่หักนั้น แล้วดึงกลับไปทางบาดแผลที่ฉีกขาดและเลือดเนื้อที่ปริแตกเหล่านั้นของตัวลั่วอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อจากนั้น กระดูกวิเศษนั่นก็สัมผัสกับกระดูกที่หักของตัวลั่ว ในชั่วพริบตาเดียวที่ตัวลั่วสัมผัสกับกระดูกวิเศษนั้น กระดูกวิเศษนั้นก็เกิดรอยร้าวอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็กลายเป็นกระดูกปลายแหลมเหมือนเข็มทิ่มแทงเข้าไปในกระดูกของตัวลั่วอย่างโหดเหี้ยม หลังจากที่เข็มกระดูกนี้เสียบลึกเข้าไปในกระดูกของตัวลั่วแล้ว ตัวลั่วที่สลบอยู่ก็เริ่มดิ้นพล่านอย่างรุนแรงราวกับได้รับความเจ็บปวดที่แสนน่ากลัวบางอย่าง แม้กระทั่งร่างกายก็บวมปูดขึ้นมา จากนั้นก็กลายเป็นสภาวะยักษ์ท่ามกลางหมอกสีเลือดที่ลอยวนเวียนรอบตัวนั้นทันที หลังจากที่ผสานวิญญาณในครั้งนั้น นี่เป็นครั้งที่สองที่ตัวลัวเข้าสู่สภาวะปลดล็อกขั้นสองโดยที่ควบคุมไม่อยู่เนื่องจากความเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดในครั้งนี้รุนแรงยิ่งกว่าครั้งที่แล้วมากอย่างเห็นได้ชัด ต่อให้ตัวลัวเข้าสู่สภาวะปลดล็อกขั้นสองแล้ว ร่างกายของเขาก็ยังคงสั่นเทาอย่างรุนแรงไม่สามารถควบคุม แม้กระทั่งเลือดเนื้อก็เริ่มมีเกล็ดเลือดจำนวนมากไหลรินออกมา จากนั้นก็ถูกอุณหภูมิร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้นของเขาทำให้ระเหยกลายเป็นหมอกเลือดอย่างเข้มข้นไป สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือ หลังจากที่หมอกเลือดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้ว ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาก็เหมือนกับเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่เพียงแค่เสียงฉีกขาดและแตกหักที่ดังออกมาจากกล้ามเนื้อแล้วเท่านั้น แม้กระทั่งกระดูกภายในร่างกายของเขาก็แผ่ขยายออกมาอย่างทุกข์ทรมานราวกับว่าจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ ในที่สุด ตัวลัวก็แบกรับความเจ็บปวดของร่างกายไม่ไหว กล้ามเนื้อบนร่างกายของเขาก็เริ่มฉีกขาดจนกลายเป็นบาดแผล เลือดสดๆทะลักออกมา ส่วนตัวเขาเองก็กระอักเลือดสดออกมาอย่างรุนแรง สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ เมื่อเลือดสดนี้หยดลงบนพื้น มันจะระเหยกลายเป็นไอหมอก ราวกับได้รับพลังความร้อนสูงอันน่ากลัวยังไงอย่างนั้น ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป เกรงว่าไม่ต้องรอให้ถึง 2-3 นาทีหรอก ร่างกายของตัวลัวก็คงจะแตกระเบิดอย่างน่าเวทนาถึงที่สุดแน่นอน